มันมีปัญหาตรงที่ เมื่อวันที่สี่กรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับมีมีเรื่องว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ได้รับหนังสือร้องเรียนจากสมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยในพระราในพระบรมราชินูปถัมภ์ นะครับ สมาคมบัณฑิตสตรีทางกฎหมายแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับในพระบรมราชินูปถัมภ์เนี่ย ได้ร้องเรียนนะครับทำหนังสือร้องเรียนถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับ ในเรื่องที่ กฎหมายสรรพากรตามมาตราห้าสิบเจ็ดตรีและห้าสิบเจ็ดเบญจ ขัด นะ ต่อกฎหมายหลักของประเทศคือกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับ ผู้ตรวจการแผ่นดินก็เลยทำการ ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัยว่า มาตราห้าสิบเจ็ดตรีและมาตราห้าสิบเจ็ดเบญจของประมวลรัษฎากรเนี่ยขัด ต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะฮะ ศาลรัฐธรรมนูญก็ทำการอ่านคำวินิจฉัยเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมปีห้าห้า นะครับว่าการพิจารณาแล้วเนี่ยมาตราห้าสิบเจ็ดตรีกับมาตราห้าสิบเจ็ดเบญจตามกฎหมายเนี่ยขัด ต่อหลักความเสมอภาคและเป็นการเลือกปฏิบัติ และมิได้ มิได้เป็นมาตรการที่รัฐกำหนดขึ้นเพื่อขจัดอุปสรรคหรือส่งเสริมให้บุคคลสามารถใช้สิทธิเสรีภาพเช่นบุคคลอื่นตามรัฐธรรมนูญมาตราสามสิบ อันเป็น อัน เป็นอันใช้บังคับมิได้ นะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหก แปลว่า มาตราสองอันนี้ขัดรัฐธรรมนูญใช้ไม่ได้ ดังนั้นจึงต้อง กฎหมายจึงต้อง ตราพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลรัษฎากรฉบับที่สิบแปด นะครับ แก้ไขนะครับ ให้นะครับใช้บังคับมาตรา เพื่อ ให้บังคับนะครับให้มีผลบังคับ คือยกเลิกมาตราห้าสิบเจ็ดตรีห้าสิบเจ็ดเบญจ นะฮะ ห้าสิบเจ็ดตรีห้าสิบเจ็ดเบญจตอนนี้แสดงว่า มาตราสองมาตรานี้ถูกยกเลิกไปแล้วทำไมมันยกเลิกมาดูกันนะครับ คือก่อนปีห้าห้าเนี่ย นะตั้งแต่ก่อนปีห้าห้า ตั้งแต่มีภาษีมาเลยเนี่ยนะครับมาจนถึงปีห้าสี่เนี่ย มาตราห้าสิบเจ็ดตรีเนี่ยบอกว่า ให้เอาเงินได้นะครับถ้าสามีภรรยาอยู่ร่วมกันตลอดปีภาษี ให้ถือเอาเงินได้พึงประเมินของภรรยาเป็นเงินได้ของสามี แปลว่า ต้องเอาเงินได้ของภรรยามารวมกับสามีภรรยาไม่มีสิทธิ์นะให้สามีเป็นใหญ่ แต่จริงๆแล้วภรรยาเป็นใหญ่ที่บ้านนะ อันนี้มันขัดหลักเลย นะ เออบอกว่าเออแต่เดิมเนี่ยบอกว่ามาตราห้าสิบเจ็ดตีบอกว่าถ้ามีเงินภรรยาจดทะเบียนสมรสกันนะครับให้เอามารวมกับสามี ฉันรัฐธรรมนูญจึงวินิจฉัยว่าเฮ้ยกรณีนี้มันผิดนี่ว่า เพราะแปลว่า ไม่เสมอภาคกันแล้ว ก็แปลว่าถ้าภรรยาถ้าเป็นผู้หญิงโสดได้เปรียบ เห็นไหม ผู้หญิงโสด เอาแค่ของเงินของตัวเองมาคำนวณแต่ถ้าแต่งงานปุ๊บ ก็ต้องเอาเงินไปรวมกับสามีไปเสียภาษีร่วมกัน ถ้าอย่างนี้แปลว่าจดทะเบียนก็เสียภาษีมากกว่าจริงไหมครับ จริงไหม เพราะนั้นอย่าฉะไหนเลยอย่าจดทะเบียนดีกว่าเห็นไหมฮะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องหักเอ่อจะได้ไม่ต้องเอารายได้ไปรวมกัน นะ คนจึงตัดสินใจทำธุรกิจโดยไม่จดทะเบียนสมรสเห็นไหมครับเพราะว่ากลัวว่ารายได้จะต้องไปรวมกัน นะเพราะกฎหมายไม่ยินยอม เห็นไหมครับว่ามันขัดชัดเจนเลยว่าอันเนี้ยแปลว่าไม่เสมอภาคกันแล้วคนแต่งงานเสียเปรียบคนโสด เห็นไหมครับขัดหลักต่อมาเขาบอกอีกว่า ถ้าเกิดว่า มีสามีภรรยาต้องการจะแยกกันก็ทำได้นะครับ จะแยกยื่นนะครับจะแยกยื่นกันก็ได้แต่ มาดูว่า แต่ต้องไม่ทำให้ภาษีเปลี่ยนแปลงนะ ก็แปลว่าแยกก็ได้นะแต่ต้องแต่ถ้าถ้ารวมมากกว่าถ้าแยกยื่นแล้วน้อยกว่าเนี่ยแยกไม่ได้ เห็นไหมครับก็แปลว่า คนที่แต่งงานเนี่ยถึงจะแยกก็แยกไม่ได้เพราะกฎหมายบอกให้แยกได้แต่ ถ้าเสียภาษีน้อยกว่าไม่ให้แยก <laughs> มันก็คือแยกไม่ได้แหละนะเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าขัดต่อหลักความเสมอภาคเห็นไหมครับ นี่คือมาตราห้าสิบเจ็ดตรีต่อมาครับมาตราห้าสิบเจ็ดเบญจะบอกว่า ให้ ถ้าภรรยานะครับสามีเนี่ยภรรยาเนี่ยมีเงินได้ตามมาตราสี่สิบเล็บหนึ่งเนี่ยจะแยกสี่สิบเล็บหนึ่งไปคำนวณก็ได้ นะฮะนะแยก เอ่อ แต่นะครับที่สุดแล้วนะครับการให้ลดหย่อนนั้นก็ให้แค่ครึ่งเดียว เช่นบุตรได้แค่ครึ่งเดียว อันนี้ก็เช่นกันครับนะครับก็ลูกเหมือนกันทำไมให้แค่ครึ่งเดียว นะฮะทั้งสองมาตรานี้ก็เลยถูกยกเลิกเห็นไหมครับถ้าวันนี้เราเข้าในเว็บไซต์สรรพากร เราจะเห็นเลยว่านะตามที่ผมแคปหน้าจอมาให้ครอปหน้าจอมาให้ดูนะครับเราจะเห็นเลยว่ามาตราห้าสิบเจ็ดตี ยกเลิก มาตราห้าสิบเจ็ดเบญจ สีแดงๆนะยกเลิกเห็นไหมครับมันถูกยกเลิกไปแล้ว นะไปถูกยกเลิกไปแล้ว พอยกเลิกปุ๊บสรรพากรก็เลย จดไว้ด้วยครับจดไว้ คำชี้แจงกรมสรรพากรคืองี้พอกฎหมายเปลี่ยนนะครับทางทางเจ้าหน้าที่พนักงานสรรพากรเจ้าพนักงานประเมินก็จะเกิดความสับสนว่าตกลงจะจัดยังไง นะครับกรมสรรพากรก็ต้องมีคำชี้แจงให้กับกรมสรรพากรมสรรพากรออกเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ นะฮะ ให้กับเจ้าหน้าที่สรรพากรและผู้เสียภาษีเนี่ยว่าตกลงเอาเป็นยังไงแน่กฎหมายเปลี่ยนแล้วนะ ก็เลยมีคำชี้แจงกรมสรรพากรขึ้นมานะครับเรื่องแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดากรณีสามีภรรยาฉบับที่สอง ให้ไป search คำว่าฉบับที่สองด้วยนะครับเพราะมีการแก้เพราะฉบับที่สองนี้ยกเลิกนะครับคำชี้แจงกรมสรรพากรฉบับแรกไป นะ เอ่อพอมันมีคำชี้แจงมาเนี่ยคำชี้แจงระบุตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะหาหลักฐานไม่เจอ ว่ากรณี ยื่นแบบแสดงรายการผู้เสียภาษีเงินได้ของคู่สมรสเนี่ย ตามคำชี้แจงกรมสรรพากรเรื่องแนวทางปฏิบัติในการจัดเก็บภาษีเนี่ย ฉบับที่สองเนี่ยบอกว่า ยื่นได้สามวิธี วิธีที่หนึ่ง ยื่นรายการเสียภาษีรวมกันทั้งหมด โดยถือเอาเงินได้เป็นประเมินของภรรยาเป็นเงินได้ของสามีหรือเอาของสามีมาเป็นเงินได้ของภรรยาคือเอาจะไปรวมกับใครก็ได้แต่เอาไปรวมคนหนึ่งคนหนึ่งแปลว่าเอาของภรรยามารวมสามีหรือเอาของสามีไปรวมภรรยาและภรรยาเป็นคนลื่นก็ได้ นะครับเสมอภาคแล้วเห็นไหม เออแปลว่า อันนี้เอามารวมกัน พวกเราก็รู้กันอยู่แล้ว วิธีที่สองยื่นรายการและเสียภาษีแยกจากและแยกต่างหากจากกัน คือสามีเอาของสามียื่นของตัวเองไปภรรยาต่างฝ่ายต่างยื่นของตัวเอง อันนี้ก็เรียกว่า ยื่น วิธีที่สอง สองวิธีนี้ไม่เคยมีปัญหาครับ ไอ้ปัญหาวิธีที่สามเนี่ยที่เพื่อผมถามกับกรมสรรพากรไปเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ไปแล้วตอบไม่ได้คือ วิธีที่สาม นี่คนก็ยื่นกันแค่สองแบบคำถามมีแค่สองแบบนี้ครับไม่มีคนถามมาคำถามที่สามหรอกเพราะงง นะครับพอเราถามไปเจ้าหน้าที่เลยงง คำถามที่สาม วิธีที่สามคือ แยกยื่นเฉพาะ มาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่ง หรือเขาเรียกว่ายื่นรายการภาษีร่วมกันบางส่วน โดยดูดีครับอันนี้กฎหมายระบุเลยให้ถือเอาเงินได้พึงประเมินทั้งหมด ตามมาตราสี่สิบวงเล็บสองถึงสี่สิบวงเล็บแปด แห่งประมวลรัษฎากรของภรรยา ไปเป็นเงินได้ของสามี หรือเอาสี่สิบวงเล็บสองถึงแปด ของสามีไปเป็นเงินได้ของภรรยา ส่วนเงินได้สี่สิบวงเล็บหนึ่งแยกต่างหาก เห็นไหมครับก็แปลว่า เอาสองถึงแปดของเราของของฝ่ายหนึ่งไปไว้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้แปลว่าเหมือนกับว่าเราโยนรายได้สี่สิบวงเล็บสองถึงสี่สิบวงเล็บแปดของเราเนี่ยให้เหลือเฉพาะหนึ่งของเรา นะส่วนสองกับแปดไปเป็นของอีกคู่สมรส กฎหมายระบุชัดเจนเห็นไหมครับว่าทำได้ น้องเจ้าพนักงานที่รับโทรศัพท์ยังบอกว่าทำคุณเอาไปไม่ได้ผมบอกได้กฎหมายระบุชัดเจน เงินได้สองถึงแปดผมยกไปให้บุคคลอื่นได้ผมเอาหนึ่งมาคำนวณอย่างเดียวได้ นะเออนี่คือตัวที่มีปัญหา